มีช่างภาพรุ่นเก่าหลายท่านนะครับก็เคยมีโอกาสฉายพระรูปสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ล้วนเก็บรักษาพระฉายาลักษณ์ไว้ดั่งของมีค่านะครับอย่างเช่นบ้านของช่างภาพวัย 80 ปีคนนี้ที่สตูลนะครับก็เปิดบ้านที่ตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ให้เข้าชมผลงานจากเลนส์กล้องที่บันทึกความทรงจำไว้ไม่เสื่อมคลายครับ พิพิธภัณฑ์เล็กๆแต่เต็มไปด้วยความทรงจำที่ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับมีโอกาสเป็นช่างภาพบันทึกภาพแห่งประวัติศาสตร์เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินจังหวัดสตูลถึง 4 ครั้งนะครับซึ่งลินจงโกยะวาทินวัย 80 ปีชาวตำบลคลองขุดอำเภอเมืองสตูลนะครับเป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์แหล่งเรียนรู้ห้องถ่ายภาพรูปของพ่อและก็อดีตเจ้าของห้องภาพนครศิลป์นะครับได้รับรางวัลนักถ่ายภาพไทยดีเด่นประจำปี 2557 จากสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยได้เล่าว่ามีโอกาสถวายงานรับเสด็จในครั้งที่ 2 และก็ครั้งที่ 4 ครับ ได้ฉายพระรูปการเสด็จครั้งที่ 2 นะครับเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2518 เสด็จโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งจากจังหวัดนราธิวาสสู่จังหวัดสตูลนะครับพระราชทานธงประจำรุ่นลูกเสือชาวบ้านณสนามทุ่งเฉลิมสุขและเสด็จไปทรงปลูกต้นราชพฤกษ์ที่มัสยิดมัมบังแล้วก็เยี่ยมโครงการนิคมสร้างตนเองพัฒนาภาคใต้อำเภอควนกาหลงก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับจังหวัดนราธิวาส และการเสด็จครั้งที่ 4 ครับในวันที่ 20 กันยายน พ.ศ. 2522 ครับเสด็จด้วยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งจากจังหวัดนราธิวาสสู่จังหวัดสตูลทรงประกอบพิธียกช่อฟ้าอุโบสถณวัดดุลยารามหรือว่าวัดหลวงพ่อแก่ตำบลฉลุงและทรงประกอบพิธีเปิดมัสยิดมัมบังเขตเทศบาลเมืองสตูลนะครับก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับจังหวัดนราธิวาสในช่วงค่ำ
ก็ตื่นเต้นอยู่นะ เพียงแต่ว่า คนมันเยอะ เราไม่ได้อยู่จุดเด่นปกติช่างภาพนี้จะอยู่จุดเด่นอยู่ข้างหน้า แต่ครั้งนั้นนี้ ผู้ตามเสด็จ อยู่ข้างหน้าเรา จนครั้ง หลังๆมานะที่ว่าค่อยมีความเชื่อมั่นในตัวเอง ที่จะยืนเด่นอยู่ข้างหน้าได้ในการจับภาพ
แอบมองพระองค์แล้วเป็นยังไงนะคะ
ไม่ค่อยกล้ามองตรงๆ
อ๋อไม่เจ้า
แอบมองแต่เรามองตรงภาพถ่ายอยู่แล้วตรงผ่านกล้องอยู่แล้วนั้นอันนั้น เห็นได้ชัดเลย
<laughs>
พระบรมฉายาลักษณ์ทั้งหมดนี้ครับเข้าชมได้ที่พิพิธภัณฑ์ห้องถ่ายภาพรูปของพ่อเปิดให้ประชาชนนักเรียนและก็นักท่องเที่ยวไปชมได้ฟรีครับอยู่หมู่ 2 ตำบลคลองขุดอำเภอเมืองสตูลภายในอัดแน่นไปด้วยพระบรมฉายาลักษณ์พระฉายาลักษณ์หายากกว่า 575 องค์ที่เกี่ยวข้องกับในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงรวมถึงพระบรมวงศานุวงศ์โดยมีคุณยายลินจงก็เป็นผู้บรรยายเรื่องราวทั้งหมดด้วยตัวเองให้ฟังครับ ภาพทั้งหมดนี้ครับได้รับการขึ้นทะเบียนจากหอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติสงขลาแล้วนะครับเพื่อเก็บไว้เป็นมรดกให้คนรุ่นหลังได้มาศึกษาต่อได้เห็นสิ่งที่พระองค์เคยทำไว้ครับ